โปรดทราบ เที่ยวบินที่ 134 เที่ยวบินที่ 130 ซึ่งเดินทางจาก Suvarnabhumi ได้มาถึงท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายแล้ว ขอบคุณค่ะ
น่ารักเลยอยากได้กลับบ้าน
หนูน้อยเป็นอะไรคะ
แม่หนูอยู่ไหน
แม่หนูหายเหรอ
โปรดทราบ ผู้ปกครองของเด็กหญิงใส่ใจ กรุณาติดต่อเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย ขอบคุณค่ะ
เพราะทุกความรู้สึกของคุณ คือสิ่งที่เราห่วงใย ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย ใส่ใจทุกความรู้สึกด้วยบริการที่อบอุ่น